สวัสดีครับเจ้าของสวนเพิ่นครับ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้พามาเบิ่ง สวนเกษตรผสมผสานของนาเนกเพิ่นเนาะครับเนาะเนี่ยมันโนนงามเนาะครับเนาะโอ้
บ้านโนนงามหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดครับเนี่ยเพิ่นปลูกเกษตรผสมผสานครับต้น
เออปลูกมังหุ่งแน่ปลูกแน่
บักฮวงก็มีเนาะครับเนาะเนี่ยมะเขือกำลังเป็นดอกนะครับเนาะ
มะเขือก็ขายได้
โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ย
สามได้ ได้ได้ได้ไปแล้วสามสี่หมื่น
โอ้
มีราคามะเขือน่ะ
มะเขือได้สามสี่หมื่นแล้วเพิ่นว่าโอ้โหบ่ธรรมดาเลยครับเนี่ย โอ้ ผลบักถั่วเพิ่นก็กำลังรดน้ำอยู่ครับผมก็บ่กล้าไปถ่ายไกลเนาะครับเนาะย้าน น้ำเปียกกล้องนะครับเนาะ เนี่ยสุดยอดเลยครับเนี่ย กำลังเป็นดอกครับเนี่ย
กำลังเป็นดอกเก็บ
เพิ่น
ช่วงนี้มันทิ้งช่วงอยู่
มือที่กระทุ่งละ
อ๋อทิ้งช่วงอยู่ครับเนาะ
สามร้อยถุงละห้าร้อย
การให้น้ำทั้งให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ต้อง
ก็ ให้น้ำก็ มื้อหนึงก็ให้ ประมาณสองชั่วโมงนะ
มื้อ
เพราะว่าดินมันแห้งเร็ว
โอ้มื้อหนึ่งให้สองชั่วโมงเพิ่นว่าครับเนี่ยดิ
ก็ให้ให้ตอนใดก็ได้นะ
อ๋อตอนใด
บ่บ่จำเป็นต้องให้เช้าแลงเพราะว่าเราใช้ระบบอัน
อ๋อ
ระบบน้ำหยด
ไอ้โซลาร์เซลล์
โอ้โซลาร์เซลล์เพิ่นเนาะครับเนาะ
เพราะว่า ยามแลงมันก็แดดก็บ่มีแล้ว
อ๋อแบบ
มันก็เลย เราเลือกเวลาบ่ได้
เอาแล้วแต่เราสะดวกเนาะครับเนาะ
แม่น
ยามเฮาสะดวกยามเฮาว่าง
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย
มีบักหุ่งบักหุ่งรอบรอบเรือนนั่นน่ะกำลังงามกำลังออกหน่วย
โอ้เพิ่นเพิ่นบักหุ่งสวนบักหุ่งก็มีเนาะครับเนาะนอกจากสวนบักเขือ มี
ปลูกรอบรอบเรือนน่ะสิงาม
โอ้โอ้โอ้ แปลว่างัวงัวเพิ่นก็มีเนาะครับเนาะ
เออ
โอ้เพิ่นเลี้ยงงัวนำนะครับ
พวกมีทั้งปลาอ่ะอยู่สระเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงทั้งปลานิ่นอีก
โอ้เลี้ยงปลาพร้อมเลี้ยงงัวพร้อมเฮ็ดสวนนำโอ้หลายอย่างเลยครับ
เลี้ยงปลานิ่นปลา เพี้ยน ปลาดุก โอ้เลี้ยงวัดหลายอย่างแฮง
สุดยอดเลยครับไร่มันเพิ่นก็ปลูกนำ
นี่ล่ะของ
ผ่านผ่านครับ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายดอกนะครับเนาะแค่นี้ล่ะสั้นดอกว่า